สวัสดีครับผมต้อยโคราชนะครับ ตอนนี้อยู่วัดท่าซุงนะครับ จังหวัดอุทัยธานี วันนี้จะพามาเที่ยวนะครับ วัดท่าซุง วัดท่าซุงนี่ ที่วิหารแก้วเขาเปิดเวลา เก้าถึง สิบเอ็ดจุดสี่ห้า นะครับ รอบบ่ายก็ สิบสี่ถึง สิบหกจุดศูนย์ ก็ขอให้มาตามนี้นะครับ ไม่ได้เปิดฟรีทั้งวันนะครับ คราวนี้มาดูข้อปฏิบัติก่อนเข้าสักการะนะครับ นะใครที่จะเข้าไปวิหารแก้ว วัดจันทารามท่าซุง ใส่หน้ากากใส่แมสตลอดเวลานะครับ ล้างมือก่อนเข้าใช้เจล ผ่านจุดคัดกรอง ลงทะเบียนชัยชนะ เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปด้านในนะครับ ไปดู วันนี้คนไม่เยอะนะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ สำหรับ ใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ยขอแนะนำนะครับ น่ามามากนะครับ มานอนสักคืน ที่เที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีมีเยอะนะครับ ก็มานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในวิหารนะครับ ก็ต้องถอดรองเท้าฝากไว้ด้านหน้านะครับ ไม่ต้องกลัวหายนะครับ เพราะว่า เข้ามาทำบุญนะครับ คงไม่ใครมีใครกล้าขโมยหรอกนะครับ ให้ ล้างมือตรงนี้นะครับ ก่อนเข้าวิหารนะครับ อยู่ใกล้ๆรองเท้านี่แหละ หลังจากล้างมือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปชมวิหารด้านใน ก็ สังเกตลูกศรนะครับ ทางที่จะไปนะครับ ว่าไปที่ไหนยังไงนะครับ ก็มาตามสเต็ปนะครับ มาตามสเต็ปตรงนี้ จุดนี้ทำอะไรครับ
ก่อนเข้าเลยค่ะ รับบัตรคิวแล้วก็เช็คอินด้านในเลยจ้า
รับบัตรคิวมาเช็คอินนะครับ จุดนี้นะครับ
เปิดไลน์สแกน คิว อาร์ code เลยค่ะ ถ้ามีไทยชนะเปิดไทยชนะค่ะ สแกนเช็คอินให้หนึ่งคนแล้วเข้าได้เลย
เข้ามาเลยนะครับ หลังจากที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code ก็เข้ามาด้านในนะครับ วิจิตรการตาเลยนะครับ เราเข้ามาตามสเต็ปด้านในนี้ก็เดินตามสะดวกนะครับ เห็นว่า โอ้โห วิจิตรการตามานะครับ ติด air condition เย็นเจี๊ยบนะครับ เย็นสบายนะครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวเราจะมานมัสการ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ด้านหน้า ใครต้องการพานธูปเทียนก็มาจุดนี้นะครับ ก็ บูชาธูปเทียนนะครับ จุดบูชา บูชาแล้วก็ ตรงนี้ เป็นพานธูปพานเทียนนะครับ ก็มารับตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับหลังจากรับพานธูปพานเทียนมาแล้ว ก็จะมา นมัสการนะครับ เป็นโลงแก้วนะครับ มีร่างของ ท่านฤาษีลิงดำนะครับอยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นสังขารของท่านนะครับที่ไม่ผุ ไม่ผุพังเน่าเปื่อยนะครับ ดูเป็นที่อัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับ หลังจากที่ เข้าคิวนะครับตามจุดนะครับจะเห็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ ก็จะไปนั่งถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับ หาจุดตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะเวียนให้ดูนะครับออกซ้าย ตรงนี้เป็นคำขอขมาพระรัตนตรัยนะครับ ใครพูดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับ อันนี้อยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ติดกับท่าน เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ผมก็ไม่สันทัด <laughs> เท่าไหร่นะครับเรื่องการบรรยายทางศาสนาเนี่ย อันนี้ก็ คนเฒ่าคนแก่ก็จะ มาทำบุญเห็นไหมครับ อันนี้มา มาทำบุญ เพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้วหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีพระมีอะไรอยู่ มีตู้หลายตู้นะครับอันนี้กองทุนวัดท่าซุง เห็นไหมครับทางนี้เป็นสังฆทาน ถึงย้ายไปอยู่ด้านนอกนะครับสังฆทาน เห็นไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ในวิหารร้อยปีวัดท่าซุงนะครับ เอาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่ออยากมาเที่ยว สวยงาม ตระการตามากนะครับ ตอนนี้ก็ เดินชมวิหารกันนะครับ มากับสมาชิก สามสี่ท่านนะครับ แนะนำนะครับโดยเฉพาะ คนเฒ่าคนแก่คนที่ชอบศาสนามาดูนะครับ ความวิจิตรการตาของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพระประธานด้านโน้นนะครับ ในพื้นที่ก็ไม่กว้างใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ที่ที่ทำให้ ดูอลังการก็คือ กระจกนะครับกระจกสะท้อน ทำให้เราดูอลังการมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็ทักษะ ในการนำเสนอ เพื่อให้ ประชาชนนั้น ได้เลื่อมใสนะครับ มีจิตศรัทธาที่จะบริจาค หรือว่า ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะนะครับ ด้านนี้ก็ เป็นพระองค์ใหญ่เลยนะครับ คล้ายๆกับหลวงพ่อโสธรหรือเปล่าเนี่ย ดูต้องผมก็ไม่เก่งนะครับเรื่องพระเนี่ยลองดูนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งอธิษฐานจิตนะครับ กับพระประธานด้านนี้นะครับ เดี๋ยวแพนให้ดูบริเวณนะครับ กว้างขวางนะครับดูแล้ว เพราะว่ามีกระจกสะท้อนแสง ถอนไปถอนมาไม่รู้กี่ชั้นนะครับ สวยงามมากนะครับเชิญนะครับมาเที่ยวกันนะครับ มาทำบุญกันที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ดูหลายๆมุมนะครับ ดูหลายๆมุม เสียงอู้อี้หน่อยนะครับเพราะว่าต้องใส่แมสตลอดนะครับ ห้ามถอดนะครับ ใครที่จะเข้ามานะครับก็ดูข้อปฏิบัติให้ดี รองเท้าถอดฝากไว้นะครับแล้วก็ ล้างมือนะครับ จุดตรงนั้นล้างมือ แล้วก็เข้ามาจุดคัดกรองนะครับ ลง ไทยชนะนะครับ ลืมนะครับ มีเวลาว่างเข้ามาทำบุญกันที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดนี้มีอันซีนหุบป่าตาดนะครับ แล้วก็หุบเขาสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะนะครับ มาทานอาหารที่ริมแม่น้ำสแกกลางนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับทำบุญทำบุญ เชิญครับ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี มานมัสการหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ มาชมวิหารแก้วที่สวยงาม ท่านที่ยังไม่เคยมาด่วนเลยนะครับ มาดูกันนะครับ มาทำบุญมาเที่ยว จังหวัดอุทัยธานีกันนะครับ